นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดจามจุรีนะครับ เลยร้าน ชัชวาลนะครับจากทุกอย่าง20มานะครับ วันนี้เปิดวันแรกนะครับ นี่เราก็มาชมกัน สักหน่อยบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปสแกนก่อนนะครับ พอมีที่จอดรถด้านในนะครับ นี่ผมจอดมอเตอร์ไซค์ครับอยู่ด้านนอกนะ พอร้านยังมีว่างอยู่นะครับ แต่ไม่รู้เขาเก็บแล้วหรือเปล่าครับเห็นบางร้านเขาเก็บของแล้ว มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ แต่บางร้านมีเก็บของแล้วนะครับ
พิจารณาหัวใจให้ดี พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ พี่พร้อมให้เธอทดสอบ ข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิต
ไลฟ์สดข้าวโพดด้วย นะครับมีข้าวโพดนะครับขายแต่กี่โมงครับ
ขายตั้งแต่บ่าย 2ครับ
ขายตั้งแต่บ่าย 2นะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ปิดเลิกประมาณกี่โมงครับเนี่ย อ๋อเดี๋ยวไปนะตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย ตอนนี้ ทุ่ม 45นะครับ ว่างๆมาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันป่ะครับ
นะ
ขายทุกวันหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะเพราะว่าผมจะมาลงที่นี่จันทร์อังคารพุธ
อ๋อนะครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
วีรพจน์ครับ
พี่วีรพจน์นะครับ ขายข้าวโพดนะครับ มีจันทร์อังคารพุธ
ครับข้าวโพดเจ๊พร
ครับ ครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับผม เขาจะเพจสวัสดีนครนายกนะครับ
ครับผม
อยู่ข้างๆห้องน้ำนะครับห้องน้ำสะอาดนะครับดูดีเลย
ห้องน้ำสะอาด
วันแรกอยู่นะครับร้านก็ยังไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ2 จะ 2 ทุ่มแล้วก็เห็นเก็บกันหลายร้านแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ถามเจ้าหนึ่งเขาก็ขายตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะครับ ไปขายตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะครับ พอ2 ทุ่มก็เริ่มเก็บกันแล้ว ถ้าใครจะมาก็คงมาได้ตั้งแต่เย็น บ่ายๆเย็นๆนะครับ
ไม่ใส่แมสไปแน่ๆโควิด
ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เดินไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ต่างคนต่างไปแล้วไป
นี่เป็นด้านริมนอกนะครับก็จะมีด้านในนะครับ เดี๋ยวไปเดินด้านในกันแล้วกันนะครับ ด้านในด้านใต้ต้นจามจุรีนะมีไฟสวยงามเลย ด้านในนี้ก็มีเต็นท์ เป็นล็อกๆนะครับ ต้นจามจุรีประดับไฟสวยงามนะครับ เอานะครับมาเจอแอดมินเพจสื่อนครนายกเลยนะครับพี่โจนะครับสวัสดีครับ
มา ตัวนี้ตัวใหม่
OM4
ไหนไหนเจ้าดูหน่อยพี่
ครับยังไลฟ์อยู่นะครับ
อ๋อยังไลฟ์อยู่นะครับ
ก็ไม่มีอะไรครับมันดีตรงมัน
ไม่ต้องใช้กิฟต์นี่
มันไม่ต้อง balance ไง
อ๋อ
อันนี้ magnet
เออ
ก็ดีตรงนี้แหละแต่มันก็ลำบากตรงว่าถ้าเราเปลี่ยนมือถือ ลำบากหน่อยมันจะมีที่หนีบให้อีกต่างหากอันหนึ่ง
อ๋อ มันจะรู้ใช่ไหมน้องเมย์น้องเมย์เดี๋ยวพี่โทรหา
ครับผม
น้องเมย์ไอ้ต้นไม้เนี่ยต้องหา ของ นครนายก
สวัสดีนครนายกครับ
สวัสดีนครนายกนะครับ
เย็นนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ไลฟ์เสร็จแล้วมานั่งคุยกัน
ได้ครับผม อันนี้พาชมบรรยากาศครับอีกหน่อยก็เดี๋ยวก็คงจบไลฟ์นะเพราะว่า ประมาณ 2 ทุ่มเขาก็เหมือนเลิกหลายร้านก็เริ่มเลิกกันแล้วนะครับ บางร้านนะครับแต่บางร้านก็ยังขายอยู่นะครับ
น้าจุ๋ยครับ น้าจุ๋ยครับ
อ้าวสวัสดีครับผม ครับอันนี้ร้านปลาทูนะครับ ขายดีไหมครับขายดีไหม วันแรก
พอขายได้พอขายได้
ปลาทูนะครับมาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันเลยครับทุกวันครับ
มาทุกวัน
ครับผมเช้าเย็นครับ
เช้า ตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมงเช้า
อ๋อมาขายตั้งแต่6 โมงเช้าเลย ครับอุดหนุนกันได้นะครับที่ตลาดจามจุรีนะครับผม ครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดไปแล้วครับ
แค่ทำความสะอาดไม่พอนะคะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว สิ่งสกปรก สิ่งอุดตันออกมาอย่างอ่อนโยนด้วยค่ะ
Eucerin AI Clearing Treatment ลดสิวอุดตันถึงต้นตอ พร้อมฟื้นบำรุงให้ผิวเรียบเนียนไม่แห้งหน้า ผู้ใช้จริงมากกว่า 80%รู้สึก
เท่าที่ถามนะครับคือตลาดมีแต่เช้านะครับ เขาก็มีทั้งวันนะครับแล้วมันก็อยู่ที่ ว่าเจ้าไหนเขาจะมาขายเวลาไหนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครว่างๆก็มาเดินเล่นได้นะครับ ที่ตลาดมีทุกวันนะครับ แต่ผู้ค้านี่แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเขาก็ มาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะบางคนก็อาจจะไปตลาดอื่นอะไรกันเนี่ยได้นะครับเดี๋ยวผมก็ นะครับแต่ก็คงจะจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ว่างๆก็มาเดินเล่นกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็คงลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ